ใกล้แล้ว
หลังจากที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนซ้อนไปซ้อนกันมามาก
<laughs> เพิ่มปมใหม่มาอีกแล้ว
เออแฟนเก่ากลับมาชอบกันอีกเก็บพวงกุญแจยังไงบ้าง
ครับ ล่าสุดครับ ไป React EP 11 มา เชื่อว่า
จะตอบคำถามทุกคนได้
ตอบคำถามทุกคนได้แต่ว่าก็เตรียมใจดูไว้ก่อนแล้วกันครับผม
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าขนาดมันจะใกล้จบแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีเงื่อนออกมาอีกว่าตกลงว่าเป็นของใครอะไรยังไง
อืม
ก็ปมส่วนใหญ่อ่ะ ผมว่า 90% ของปมทั้งหมดในเรื่องครับ จะไปเคลียร์ใน EP 11 ครับผม แล้วก็ส่วน EP 12 เนี่ยก็มีอีเวนต์สุดพิเศษใน
อืม
final ด้วยกันมาดู final ด้วยกัน น่าจะเป็น EP ที่ค่อนข้าง service แฟนนิดนึงครับผม
แต่ EP ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างดราม่าค่อนข้างเยอะเลย
ค่อนข้างขมน
ครับ
ิดนึงครับ <laughs> ก็
ไม่อยาก spoil เลยว่า EP 11 จะเป็นยังไง
<laughs> ฮะ
ครับผม
แสดงว่าถ้าดูวันเสาร์นี้ก็คือรู้หมดเลยว่า
ก็
รู้แน่นอนฮะ
แล้วที่ผ่านมามันเครียดมาเพราะค่อนข้างที่มันแบบว่าซับซ้อนมาตั้งแต่7 8 9อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อย่างที่บอกว่า <coughs> มันซับซ้อนก็จริงครับ แต่ 11 เนี่ย มันจะคลายปม
อ๋อ
พี่ว่าเติ้ลอยากเล่ามานิดนึง
<laughs> พูดยังไงให้ไม่
มัน
spoil
จะหายเหนื่อยใจแต่ว่า
อืม
มันก็จะเป็นปมที่แบบ มันก็ต้องคลี่คลายก็อยากให้ทุกคนแบบ เปิดใจก่อนดูแล้วกันครับ
ถามจริงๆอยากเล่ามั้ย
อยากเล่า
อยากเล่า
เราไม่ได้ทีมงานอยู่เยอะเลยนะครับ
ใช่ คือ 11 เนี่ยเราทำมาเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมาดู
ครับ
EP 12 พร้อมกับพวกเรา
ใช่ครับ
มากๆเลยครับยิ่งพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสไปถ่าย
ครับผม
react กันมาแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากดู 12 ต่อแล้ว แล้วในวันที่
ใช่
12ในตอนที่ 12เนี่ยครับเราก็จะมีอีเวนท์ที่ดูด้วยกันในโรงภาพยนตร์ด้วย
อืม
ก็มีโชว์ต่างๆ แล้วก็มีเป็น เป็นจะพูดยังไงให้ไม่ spoil
เซอร์ไพรส์แล้วกันครับ
เซอร์ไพรส์อ่ะเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่างที่ก็คิดว่าน่า จะทำให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยได้สุขใจปิดจบกับซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปที่บอกไปถ่าย
ครับ
React EP 11 มาแล้ว
ฮะ ครับ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างอย่างวะยังไง
ไม่อยาก spoil ความรู้สึกเดี๋ยวคนดูจะคาดหวังว่ามันจะรู้สึกเป็น
อ่ะไม่งั้นอ่ะ
อ่า
ยังไง
ไตเติ้ลรู้สึกไงพอดูจบแล้วมันรู้สึกยังไง ได้คลายปมไหมหรือว่ารู้สึกแบบว่า
รู้สึกไง
คลายปมครับ แล้วพร้อมที่จะไปดู
อืม
EP 12 ต่อแน่นอน อันนี้เชื่อเลยครับผม
จริงจริงครับ
เพราะว่าปมมันเกิดจากเราหรือว่า
ใช่
ตัวต้นเรื่องเป็นตัวต้นเรื่องครับ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องราวของตัวแสงใต้ครับ ก็แสงใต้มัน ไม่ได้มีแค่เรื่องความสุขใช่ไหมครับ เราก็ต้องแบบมนุษย์คนหนึ่งก็ไม่ได้จะ good day ตลอดเราก็ต้องมี bad day ด้วย แต่ bad day ของแสงใต้เนี่ยมันเป็น trauma ในอดีต ก็คือมันจะไปคลายปมใน EP 11 นั่นนี่แหละครับผม
เพราะหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมแสงใต้ถึงไม่เลือกคนที่เราเคยชอบเขามาก่อน ต้องหลุดแน่กูว่า เอายังไงแสงใต้อ่ะ
ขออีกรอบครับ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไมเราถึงไม่ไปเลือกคนที่เราชอบที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละ
<laughs> ทำไม ทำไมถึงไม่เลือกพี่พัท
จริงๆต้องบอกก่อนว่า ในตัวแสงใต้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง เงียบเก็บตัวตัวเองใช่ไหมครับ แล้วที่แสงใต้ไม่ยอมเลือกพี่พัฒน์ไม่ยอมตอบพี่พัฒน์ไปตอนนั้นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า อยากให้พี่พัฒน์รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแสงใต้ก็เลือกพี่พัฒน์อยู่แล้ว
คุยไปก็ไม่ได้อะไร อืม
ไม่เห็นจำเป็นต้องมาถามอะไรแบบนี้เลยถูกไหมครับแบบคนมันรักกันจริงเป็น soulmate กันจริงทำไมถามแบบนี้ทำไม มันรู้สึก เสียความรู้สึกเหมือนกันแล้วยิ่งพี่พัดเมาอีกด้วยมันก็รู้สึกว่า
เอา
กลับไปก่อนดีกว่า
อ่า
ไม่อยากแบบคุยอะไรตอนนี้มันเหมือนไม่เชื่อใจกันเลยครับ
หรือว่าตลอด 10 EP ที่ผ่านมาพี่พัดเขาทำคะแนนตลอดทั้งสะดุดล้มทั้งนู่นนี่นั่น
ใช่ เมาครั้งเดียวจบเลยครับ
ตาหลุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำคะแนนมา
อ๋อ
ใช่แต่เพราะคุณเมาเลยจบเลย
เออ เออ
เอาผมก็อยากรู้ไงว่าทำไมคุณไม่เลือกผมแค่พูดว่าเลือกผมเอง
เออ
เนาะ
มันแค่ฟังใจกันก็
เถียงกัน
อ๋อโอเค
รู้แล้ว
ขอโทษค่ะที่ทำให้เถียงกันค่ะ
ครับ ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือฉาก
ครับ
NC ของคู่เราเหมือนจะเผลอแต่ก็ดูเต็มใจและจงใจ
อ๋อ เผลอเผลอยังไง
เหมือนจะเผลอแบบว่าไม่แต่ว่าก็ดูเนี่ย
อ๋อ ก็มีบ้างครับ คืออย่างเรื่อง NC ในลาปุยทุกคนก็จะเห็นว่าเราอาจจะด้วยตัวโครงเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เน้นที่
ครับ
NC ขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ตัวละครเขามีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูง มนุษย์เขาก็มีความที่อยากจะอยู่ใกล้อยากสัมผัสอยากใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
NC ที่เราถ่ายทำกันออกมาทางผู้กำกับก็คือตั้งใจให้เป็น art หนึ่ง art
ครับ
ทุกคนจะสังเกตว่าดนตรีที่ประกอบฉากในตอนนั้นเราก็ใช้ค่อนข้างที่จะแอบเป็น erotic song พอสมควรครับผมยังไงก็ฝาก
ครับผม เสริมอารมณ์ณตอนนั้น
เสิร์ฟเพื่อเสริมอารมณ์ณตอนนั้นด้วยครับผมก็อยากให้ติดตามดูครับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
พอเราดูเองแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
React เอง
ตอนผมดูเหรอครับ
NC เราชอบตรงฉากไหน 10 EP ที่ผ่านมา
ชอบฉากไหนที่สุดใช่ไหมครับใน10 EP ที่ผ่านืมา
อ ม
ที่พี่ตอบก่อน
บนดอย
บนดอยใช่ไหม
ชอบบนดอย
ส่วนไตเติ้ลก็ เป็นซีนคาเฟ่แล้วกันร้านกาแฟอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างผมคิดว่า ถ้าใครได้ดูลาปุยเนี่ยน่าจะจำซีนคาเฟ่ซีนร้านคาเฟ่ได้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นการเจอกันระหว่างพัดกับแสงใต้ครั้งแรกครับผม
อืม ส่วนของผมที่อันนี้คือเราพูดทุกฉากเนาะในตั้งแต่ใน10
อ่า
EP ก็ชอบบนดอยเพราะว่าเอาจริงซีนนั้นเป็นซีนที่พวกเรา
ครับ
สู้กันเต็มที่มากๆ แล้วก็ผมมันยังนึกภาพไม่ออกว่าตอนที่เราถ่ายไปตอนนั้นน่ะมันเป็น4 ทุ่มอะครับมันคือเวลาคิวสุดท้าย cut สุดท้ายอะไรเงี้ยผมยังมองไม่ออกว่าเออเขาภาพจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นที่เราเห็นมันก็มืดทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เหลือกันแค่พวกเราสองคนบนถนนอะไรเงี้ยครับแต่พอภาพออกมาแล้วอะมันสวยมากๆ แล้วก็มันเหมือนทำให้เราได้เข้าใจว่าพัดกับแสงใต้เนี่ยความรักระหว่าง soulmate ของเขาโรคหูดับที่เป็นมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าประทับใจซีนนั้นมากๆดูย้อนหลังบ่อยมากๆซีนนั้น
ใช่
ให้ฝาก EP 11 ที่จะได้ดูวันเสาร์นี้แล้วก็ฝากรอบ
ครับเสาร์นี้
final วันที่ 12
อืม11 11ฝากไหม
อ่ะ spoil นิดนึงไตเติ้ล
<laughs> ไป react กันมา
ครับก็11ฝากได้ว่า
ฝาก
ฝาก <laughs> ตัวหลุดอ่ะ
ฝากได้คือกลัว ไม่ใช่กลัวหลุดกลัว มันจะหยุ่มมากกว่า10แต่ว่า
ไม่บอกเราไม่บอกเราไม่บอก
ก็คือยอมโดนไอ้นี่ไปแล้วยอมคอมเมนต์โดนอยู่แล้ว
ยอมโดนทุบหลังถ้า
ถ้ามันหยุม
เอาจริงผมรู้สึกดีใจนะครับที่คนอินไงเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เป็นนักแสดงเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าพอเราเล่นแล้วคนมาด่าเราอย่างเงี้ย
อืม อืมเล่นถึง
เราไม่ได้โกรธเราดีใจฮะ <laughs> ว่ารู้สึกเราเล่นถึง
มัน มีคำไหนบ้างที่เขาด่ามาที่หมายถึงคอมเมนต์แสงใต้อะว่า
คือ ตั้งแต่10ออกไปเนี่ยเขา
เธอไม่ควร
หลายใจเหรอหรือว่าไง
เธอไม่ควรโกหกตั้งแต่แรกค่ะหรือว่าจะต่างๆนานาอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่า
อ๋อ
เออเนาะมันก็ดีเหมือนที่เราเล่นแล้วทำให้คนอินขนาดนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
achievement ใหม่ในฐานะนักแสดงแล้วกันครับ
เออคนอะไรโดนด่าก็ยิ้มเนอะยิ้มรับคำด่า
ใช่ ใช่เหมือนตั้งแต่ตอนที่ทะเลาะออกไปทุกคนแบ่งทีมกันเลยครับทีมพัดทีมแสงใต้ทีมลมฝนทีม
แต่ส่วนใหญ่จะไปทางพัด
ใช่ <laughs> เพราะว่าแสงใต้โกหกก่อน
เพราะว่าแสงใต้โกหกก่อนครับ
ใช่ครับแล้วก็มีทีมแสงเทียนด้วยเพราะแสงเทียนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
<laughs> อยู่ดีก็โดน
<laughs> แต่มาโดนลูกหลง
ได้
ครับ
อ่ะฝาก EP 11ก่อนว่ามันจะแค่ไหนให้ทำใจเตรียมพร้อมแค่ไหน
ครับ ก็
อืม
ไม่ต้องทำใจอะไรมากครับอยากให้ใจโล่งๆแต่ว่าเปิดรับความรู้สึกต่างๆที่จะเจอแล้วกันครับเพราะใน EP 11 เนี่ยเชื่อว่า เป็น EP ที่อบอุ่น แล้วก็จะเคลียร์ปมต่างๆทุกอย่างเลย
ปลายปม
99% ได้เลยแล้วอีก 1% เนี่ยจะไปคลายใน EP 12 ครับ
อ่ะแล้วส่วนมัน EP 12 Final
ใช่ครับ เราก็จะมาตามเก็บ 1% สุดท้าย ซึ่งเป็น 1% ที่ใหญ่มากๆในตอนที่ 12 นะครับเราก็มีการเปิดให้ทุกคนได้มาร่วมดูภาพยนตร์ด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ที่เมเจอร์รัชโยธินที่นี่เหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
วันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับ ตอนนี้สามารถจองตั๋วได้แล้วผ่าน www.attraction.com นะครับ
แต่เหลือไม่เยอะแล้ว
บัตรยังเหลือแต่ว่าเหลือไม่มากแล้วจริงๆนะครับผมใช่
เหลือนิดเดียวเท่านั้นครับผม
ในงานก็แน่นอนครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีโชว์พิเศษต่างๆมีสิ่งใหม่ๆต่างๆ ที่พวกเราอยากจะ present แล้วก็พวกเราไม่เคยทำกันมาก่อนด้วยในชีวิตนี้ในชีวิตการแสดงของพวกเรา
ใช่ครับ ใช่ครับก็
ก็อยากจะให้มา รับชมพร้อมกันครับตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่า ไม่ได้มีแค่ดู EP 12 ด้วยกัน
ใช่
มีโชว์แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์หนึ่ง
อืม
รอทุกคนอยู่ที่งานครับผม
อยากจะขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างที่เขาติดตามมาจนจะจบแล้ว
อืม
ขอบคุณมากๆเลยอย่างแรกพูดไปหลายรอบมากว่าตั้งแต่ EP 1 ไม่คิดว่าจะมีแฟน LaPluie เพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ก็
ใช่
ขอบคุณแล้วก็ขอบใจจริงๆครับที่ชอบในผลงานเราชอบในผลงานของนักแสดงชอบในค่ายของพวกเราหรือชอบในกิจกรรมต่างๆที่พวกเราทำก็ขอฝากผลงานของพวกเราต่อไปในอนาคตด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็2 EP สุดท้ายนี้นะครับมาเดินทางไปด้วยกันนะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ใช่ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลย พวกเรามีงานทุกคนก็ไปหาพวกเรากันไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็ดีใจที่ผลงานของพวกเราอย่างน้อยได้เป็นเพื่อนยามเหงา ตอนที่ฝนตกก็ได้
ใช่ครับ
หรือว่าฝนไม่ตกก็ได้ครับ อย่างน้อยทำให้ทุกคนได้
อืม
มีสีสันในชีวิตในการที่ฝนตก
ครับ
อย่างน้อยฝนตกในปีนี้คงจะไม่น่าเบื่อเหมือนปีก่อนๆดีใจที่ทำที่ซีรีส์เราเนี่ยทำให้ทุกคนได้มีความสุขขึ้นในช่วงหน้าฝน
ใช่
แล้วก็พวกเราสองคนก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนถึงเพื่อนๆในทีมที่เหลือด้วยครับผมเราก็อยากจะผลิตผลงานดีๆออกมายังไงก็ฝากทุกคนสนับสนุนพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณ